บุคคลสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง พระราชประวัติสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง พระนามเดิม ทองด้วง ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ จังหวัดอยุธยา ทรงก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการปกครอง การทหาร และการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ทรงสวรรคตเมื่อวันที่ เจ็ด กันยา พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบสอง รวมปกครองราชสมบัติ ยี่สิบเจ็ด ปี
พระราชกรณียกิจ หนึ่ง สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สอง จัดระเบียบการปกครอง ฟื้นฟูกฎหมายและตราพระอัยการ เช่น กฎหมายตราสามดวง สาม ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม เช่น การบูรณะวัดอาราม และสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สี่ ส่งเสริมความมั่นคง ปกป้อง ป้องกันและขยายอาณาเขต เช่น สงครามเก้าทัพ ห้า รวบรวมวรรณกรรม ทรงริเริ่มการชำระและแต่งวรรณกรรม เช่น รามเกียรติ์ หก ราชกรณียกิจเหล่านี้เป็นรากฐานสำคัญของราชอาณาจักรไทยในยุคต่อมา การเมืองและความสำคัญ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี มีบทบาทสำคัญในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี พ.ศ. สองสามสองห้า ทรงฟื้นฟูบ้านเมืองหลังสงครามและการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา ทรงจัดระเบียบการปกครอง ฟื้นฟูศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และประเพณี รวมถึงการสร้างพระบรมราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระองค์ยังทรงรวบรวมและประมวลกฎหมาย เช่น กฎหมายตราสามดวง เพื่อใช้ในการปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมความเป็นเอกภาพของชาติ ซึ่งมีผลสืบเนื่องมายังยุคปัจจุบัน ทำให้พระองค์เป็นบุคคลสำคัญที่สร้างรากฐานของประเทศไทยในด้านการเมือง การปกครอง และวัฒนธรรม
ผลงานด้านสถาปัตยกรรม หนึ่ง สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ทรงย้ายราชธานีมาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาและวางผังเมืองใหม่ สอง การสร้างพระบรมราชวัง เป็นศูนย์กลางการปกครองและเป็นพระราชฐาน สาม การสร้างวัดพระแก้ว เพื่อประดิษฐานพระแก้วมรกต สี่ การฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมผ่านการสร้างวัดและอาคารสำคัญ เช่น วัดสุทัศน์ และวัดพระเชตุพน
เหตุการณ์สำคัญ หนึ่ง สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ พ.ศ. สองสามสองห้า สอง สร้างพระบรมราชวังและวัดพระแก้ว สาม รวบรวมกฎหมายตราสามดวง สี่ ปราบดาภิเษกเป็นรัชกาลที่หนึ่ง ห้า ฟื้นฟูศาสนาและวัฒนธรรมไทย บทสรุป พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเป็นผู้วางรากฐานกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งด้านการเมือง การปกครอง ศาสนา และวัฒนธรรม ทรงสร้างความมั่นคงและความรุ่งเรืองให้กับประเทศไทยในยุคเริ่มต้นของราชวงศ์จักรี